ห้า ร้านแนะนำราชบุรีจะมีที่ไหนบ้างไปชมกันเลยค่ะ ร้านแนะนำร้านที่หนึ่ง ร้านครัวลุงด้อ อยู่ที่ตำบลเตาปูน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี เมนูอาหารนะคะ รสชาติค่อนข้างจัดจ้านเลยค่ะ เราชอบเมนูกบทอดกระเทียมนะคะ จะเป็นแบบเค็มๆหวานๆ แล้วก็ผัดฉ่าเนี่ยอร่อยถึงเครื่องมากค่ะ แล้วที่ร้านครัวลุงด้อนะคะ ก็จะมีร้านขนมนะคะ เล็กๆนะคะ มาขายเป็นรถเข็นแบบนี้นะคะ ใครเผ็ดนะคะ ก็สามารถมาชิมขนมหวานได้ ไอติมไผ่ทองก็ยังมีเลยค่ะ ร้านแนะนำร้านที่สอง ร้านวันเพ็ญผัดไทยกุ้งสด อยู่ที่ตำบลเกาะสารพระ อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรีค่ะ
ของหวานจะเป็นลอดช่องแล้วก็เฉาก๊วย
ค่ะ มีเฉาก๊วย มีนี่ค่ะ
โอ้เม็ดแมงลักโอ้ไม่ได้กินนานแล้ว
ค่ะอันนี้ค่ะ
น่า
ใครชอบผัดไทยน้ำฉ่ำๆเยอะๆถึงเครื่องแบบนี้ก็แนะนำวันเพ็ญผัดไทยกุ้งสดเลยค่ะ ร้านแนะนำร้านที่สาม ร้านอีทอาหารป่าโพธาราม อยู่ที่ตำบลบ้านเลือก อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ
ชื่อของมันสำปะหลังไร่มัน
อ้นผัดเผ็ด กวางผัดเผ็ด กบทอดกระเทียม หมูแดดเดียว
อาหารรสจัดจ้านไปลองกันค่ะ ร้านแนะนำร้านที่สี่ ร้านอาหารหมูป่า อยู่ที่ตำบลจอมบึง อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีบรรยากาศร้านค่อนข้างธรรมชาติเลยค่ะ
ค่ะ
เราสั่งผัดเผ็ดหมูป่า กบทอดกระเทียม แล้วก็ผัดฉ่าค่ะ
ผัดเผ็ดหมูป่า ผัดฉ่า ไก่ทอดเกลือ
ร้านแนะนำร้านที่ห้า ร้าน Hipps Cafe นะคะ อยู่ที่ตำบลวัดเพลง อำเภอวัดเพลง จังหวัดราชบุรีค่ะ ที่นี่นะคะ เมนูที่เกี่ยวกับน้ำมะพร้าว เขาจะใช้มะพร้าวแบบสดๆเลยค่ะ ปอกกันให้เห็นๆเลยค่ะ
นั่งนอนก่อน
เราสั่งเป็นชาไทยมะพร้าวค่ะ รสชาติก็คือเก๋ไก๋มีเนื้อมะพร้าวมาให้ด้วยค่ะนอกจากโซนห้องแอร์แล้วนะคะ ก็ยังมีโซนแบบธรรมชาติที่ไม่มีแอร์นะคะ แต่ก็ว่าไม่ร้อนมากนะคะ แล้วก็ยังมีอีกโซนที่เป็นจัดเหมือนแคมปิ้งด้วยค่ะ ใครถูกใจร้านไหนก็สามารถไปเช็คอินไปชิมกันได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม อี พี หน้าจะพาไปไหนติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย